ตามที่พลตำรวจโทภานุมาศบุญยรักษ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้สั่งให้ทุกหน่วยในสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพิ่มความเข้มงวด สกัดกั้นคนต่างชาติที่ถูกกดดันจากมาตรการปิดด่านชายแดนของไทยเพื่อลักลอบย้ายฐานมาตั้งแหล่งสแกมเมอร์ในไทยหรือผ่านไปยังเมียนมาโดยใช้มาตรการเข้มทั้งทางอากาศและทางบกนั้น ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลตำรวจตรีเชิงณรงค์ริมพดี โศกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเปิดเผยว่าเมื่อวานวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลตำรวจตรีภานพวรชยากุล ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรับคำสั่งจากพลตำรวจโทภานุมาศบุญยรักษ์พลตำรวจตรีพัญชนานุชนาถพร้อมชุดสืบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ได้นำกำลังเข้าจับกุมนายกุยนามสมมติอายุ สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติจีนพร้อมพวก สิบเจ็ด รายที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวลาดกระบังกรุงเทพมหานครขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง